อ่ะนับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหมาฟังบทสัมภาษณ์ของมาร์คคูคูเรย่าหน่อยนะครับ มีข่าวบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนทรงผมอย่างเด็ดขาดเพราะนี่มันคือสไตล์ของเขานะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโรเมโรครับในจังหวะที่โรเมโรไปดึงผมคูคูเรย่านะครับมาฟังกันหน่อยถ้าดึงได้ก็ดึงไปนะครับ มาร์คคูคูเรย่าครับบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคริสเตียนโรเมโรหลังถูกดึงผมครับในเกมที่เชลซีเนี่ยเสมอกับสเปอร์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและยืนยันว่าไม่มีทางเปลี่ยนทรงผมอย่างแน่นอนนะครับ เชลซีครับไม่พอใจผู้ตัดสินอย่างแอนโทนีเทเลอร์เลยและ VAR เนี่ยก็ไม่ได้ลงโทษโรเมโรครับจากจังหวะที่เขาเนี่ยไปดึงผมคูคูเรย่าจนล้มลงไปกับพื้นตอนเล่นลูกเตะมุมนะครับแล้วพอไม่มีเสียงนกหวีดดังขึ้นเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็ได้โอกาสทำประตูตีเสมอช่วยให้ไก่เดือยทองเนี่ยมีแต้มติดมือกลับจากสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแล้วในระหว่างงานแถลงข่าวเปิดตัวในวันนี้ครับมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยโดนถามว่าเจ็บหรือไม่ที่ถูกดึงผม คูคูเรย่าเนี่ยก็บอกว่าไม่นะไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลย คือผมเนี่ยได้คุยกับเขาก่อนเกมและมันเป็นจังหวะที่เกิดขึ้นในสนามผมไม่มีปัญหากับเขาและเป็น action เดียวที่เกิดขึ้นในเกมบางทีอาจจะเป็นจังหวะสำคัญเพราะอาจจะทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยเปลี่ยนไปผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะแก้ไขให้มันถูกต้องในหลายเดือนถัดจากนี้และนี่คือโอกาสของเรา แล้วถามในจังหวะของโรเมโรโดนใบแดงนั่นเหรอครับ ก็คือว่าผู้ตัดสินในสนามบอกว่าพวกเขาเนี่ยเช็คใบแดงและมันชัดเจนมากสำหรับผมวิดีโอก็แสดงให้เห็นชัดเจนมากแต่ในตอนนั้นน่ะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตัดสินบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีนี่คือฟุตบอลและในเกมนี้ก็เป็นความผิดพลาดแต่ถ้าเป็นเกมอื่นน่ะผู้ตัดสินก็คงตัดสินได้ดีแหละ ตอนอยู่ในการแข่งขันอยู่ในสนามเนี่ยผมไม่เห็นคลิปนะแต่ผมคิดว่าคลิปเนี่ยมันชัดเจนมากอ่ะนี่อาจจะเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินหรือว่า VAR แต่บางครั้งเนี่ยผู้ตัดสินก็ตัดสินได้ดีบางครั้งก็ไม่ดี นี่ไม่ใช่ปัญหาของผมนักเตะโฟกัสที่การแข่งขันและบางทีเราต้องทุ่มเทอย่างหนักเพื่อป้องกันการเสียประตูในนาทีสุดท้ายของเกมถัดๆไปถ้าคุณจะถามผมว่าจะเปลี่ยนทรงผมหรือเปล่าผมตอบเลยเฮ้อไม่อะไม่มีทางอะนี่คือสไตล์ของผมผมไม่เปลี่ยนแน่นอนทรงผมอย่างนี้ก็คือผมชอบที่สุดแล้ว อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของมาร์คคูคูเรย่านะครับเขาบอกว่าเขาไม่เปลี่ยนทรงผมเด็ดขาดจะดึงก็ดึงไปนะครับเล่นเกมต่อเกมผมไม่มีทางที่จะเปลี่ยนทรงผมอันนี้มันทรงของผม นะครับ